สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็ ทำการสะสมพันไม้อีก คือพันไม้ที่ได้มาวันนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควร โดยได้รับการสนับสนุนมาจากศูนย์เกษตรภูสิงห์ ก็ได้พันไม้มา โดย ไปลงชื่อลงทะเบียนไว้ ทีนี้เมื่อถึงเวลาเขาก็จะนัดไปรับ แล้วในกรณีของผมนี้ก็คือ จะเอามาปลูกสร้างเป็นสวนป่า จึงได้มาเยอะหน่อย อันนี้ก็ วันนี้พันไม้ หลักๆที่ได้มาก็จะมี ยางนา ตะเคียน พยุง ไม้แดง ประดู่ แล้วก็จะมี ไม้อื่นๆอีก ไม้สัก ไม้อะไร ซึ่งมันจะเป็นไม้ป่า แล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจ เป็นไม้ที่ มีมูลค่า วันนี้ก็ เดี๋ยวเอาไม้ลงเสร็จก็คงจะได้ ลงมือปลูกกันเลย ช่วงนี้ก็ได้ทยอยปลูกกันแล้วจากพันไม้ที่ได้สะสมมาแต่ก่อน ยังไงก็ ติดตามเชียร์กันเนาะ <laughs> ติดตามเชียร์ ติดตามลุ้น แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมจารย์แว่นด้วย ในการปลูกสร้างป่า เดี๋ยวไปลุยกันต่อ อันนี้นอกจากไม้ป่าหลักๆที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็ยังมี ก็จะเป็นไม้ลำดวน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหว้า ก็จะมี ปะปนมาด้วยจำนวนหนึ่ง แต่ว่าไม่เยอะเท่ากับยางนาแล้วก็ตะเคียน มะค่า อันนี้พวกนี้จะเยอะ ช่วงที่กำลังรอต้นไม้อยู่ก็ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ ควบคุมการแจกจ่ายพันไม้ เขาก็ถามว่าผมจะ นำไปปลูกลักษณะใด ก็ได้มีการคุยให้เขาฟังเนาะ พูดคุยว่าจะเอาไปปลูกสร้างเป็นสวนป่า โดย โค่นต้นยางพาราที่มีอยู่เดิมลง ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลย ได้ถามผมว่าต้องการพันไม้เยอะไหม ผมบอกว่า <laughs> ใจจริงๆผมต้องการอยู่ประมาณ 4-5 พันต้น แต่สำหรับปีนี้ หากได้สักประมาณ 2,000 ต้นก็โอเคอยู่ มีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันคงไม่ได้ถึง 2,000 แต่ว่าก็จะได้จำนวนหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่า ถ้ายังไงก็ ขอมาเยี่ยมชมแปลง ซึ่งตรงนั้นผมจารย์แว่นก็มีความยินดีนะครับ เพราะว่าอยากจะ นำเสนออยู่ <laughs> ว่า เราทำจริง แล้วก็ในแปลงของเรานี้มันก็สามารถที่จะ มาชมได้จริง เพราะว่านอกจากในการปลูกป่าแล้ว ผมก็มีการวางแผนที่จะบริหารจัดการป่าให้มันเกิดประโยชน์ โดยเฉพาะ สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องที่ว่า ปลูกป่าแล้วจะกินอะไร อันนี้ก็มีการวางแผนไว้หลายชั้น หลายขั้นหลายตอน เนื่องจากว่าก่อนที่ผมจะ ทำการปลูกป่านี้ก็ได้ทำการศึกษาอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการ ศึกษาข้อมูลจากบรรดาท่านปราชญ์ต่างๆ ที่ท่านได้ปลูกมาก่อน และอีกอย่างหนึ่งโดยพื้นฐานเก่าผมก็มีความคิดใฝ่ฝันว่าอยากจะปลูกป่ามาตั้งแต่ช่วงอายุประมาณ 30 ต้นๆ ก็พยายามปลูกอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ผลเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปดูแลตรงนั้น ก็ปลูกตามหัวไร่ปลายนา ทีนี้ก็ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรไปรุกรานต้นไม้ที่เราปลูก สุดท้ายมันก็ ไม่ได้ผล ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปเนาะ ก็ได้มีโอกาสมีอำนาจตัดสินใจในการที่จะ <laughs> จัดการบริหารอะไรต่างๆเอง ก็เลยนั่งวางแผนกับแม่บ้าน ว่าเราจะปลูกป่า ในการที่เราเมื่อก่อนเป็นสวนยางพาราอย่างเดียวมันไม่ไหว เนื่องจากว่าอายุมันก็ แก่ไปเรื่อย ทีนี้เราจะมาทำงานอยู่ ไม่จบสิ้นอย่างนี้มันคงไม่ไหว ก็ เราจะปลูกป่าดีกว่า ทีนี้มันก็จึงถึงอยู่ว่าหากเราเกษียณจากงานทั่วไป เราก็จะได้ป่าเป็นที่อาศัย <laughs> ก็เลย วางแผนกันแบ่งกันไปศึกษาหาความรู้ ทีนี้มันก็ในเมื่อว่าเรามีความคิดคล้ายกันชอบคล้ายๆกัน แล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลในทิศทางเดียวกัน ในการทำงานมันจึงราบรื่นไม่เกิดปัญหาแต่อย่างใด เพราะว่าเราคุยเรื่องเดียวกัน เป็นประเภทว่าบ้าก็บ้าเหมือนกัน <laughs> ก็เล่นเอาเหงื่อโชกเลยเหมือนกัน ในการที่นำกล้าพันไม้ลงจากรถแล้วก็เอามาจัดเรียง ทีนี้ก็ งานต่อไป ก็คงจะเป็นงานปลูก แล้วก็ในแปลงปลูกผมนั้นก็ ช่วงนี้หญ้ามันก็ขึ้นรก ก็คงจะมีการตัดหญ้าเป็นบางส่วน บางส่วนก็อาจจะแหวกหญ้าปลูกเอา ยังไงก็ ฝาก ติดตามชม ติดตามเชียร์เนาะ ผมก็จะทำเป็นคลิปออกมาให้กับบรรดาพี่น้อง FC ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ได้เห็นความเคลื่อนไหว แล้วก็เห็นพัฒนาการของ แปลงป่าแปลงนี้ คือพิกัดนี้คือสวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้าน อันนี้หากจะปักหมุดแผนที่ Google อยากมาเยี่ยมชม หรือว่าอยากมาช่วยปลูก อันนี้ก็ยินดีนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกันก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ